สวัสดีค่ะ พี่กอญ่านะคะ กลับมาพบกับกอญ่า Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เปิดคลิปนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่อยากเป็นช่างแต่งหน้าแน่นอนเลยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะพี่กอญ่าจะมาแนะนำคนที่อยากเป็นช่างแต่งหน้า หรือช่างแต่งหน้ามือใหม่ หลากหลายคนนะคะ ที่อยากเป็นช่างแต่งหน้า แล้วไม่รู้จะเดินทางเส้นทางนี้ยังไง เข้ามาสู่วงการนี้ได้ยังไง คือแบบไม่มีความรู้เลย ไม่มีคนรู้จักเลย เดินทางยังไงดี ไปสายไหนดี คือ blank หมด blank หมดทุกอย่างเลย ไม่รู้จะทำยังไงดี คลิปนี้พี่กอญ่าจะมาบอกนะคะว่า คนที่อยากเป็นช่างแต่งหน้าแบบพี่กอญ่านะคะ ต้องเดินทางสายไหน แล้วไปอย่างไร ถึงจะสามารถเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่มีคุณภาพได้นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ย คนที่อยากเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ ต้องมีใจรักในอาชีพ หรือเป็นคนที่อยากทำจริงๆนะคะ อาชีพช่างแต่งหน้าเนี่ย มันมีอุปสรรคมากมายเลยค่ะ ที่จะทำให้เรารู้สึกท้อระหว่างทาง ถ้าคนที่มีใจรัก มันจะมีจุดที่สามารถเดินฝ่าฟันผ่านอุปสรรคนั้นไปได้ ข้อ 2 นะคะ ต้องมีความรู้พื้นฐานในการเป็นช่างแต่งหน้า พี่กอญ่ามั่นใจว่าทุกคนที่อยากเป็นช่างแต่งหน้าที่ดูคลิปนี้นะคะ พี่กอญ่ามั่นใจว่าทุกคนเนี่ยเคยเปิดคลิป YouTube หรือหาข้อมูลต่างๆ จากอากูอะไรก็แล้วแต่ว่าการเริ่มเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยเริ่มได้อย่างไร พี่กอญ่ามั่นใจว่าทุกคนอะต้องหาข้อมูลพวกนั้นมาแล้ว บางคนเนี่ยดูจาก YouTube นะคะ แต่จริงๆอะ YouTube ข้อมูลเนี่ยมีแต่บอกเราไม่หมด เอาจริงๆคือ การดู YouTube เนี่ยดีมีประโยชน์นะคะ ได้ข้อมูลแค่บางส่วน แต่พี่กอญ่าอยากจะแนะนำจริงๆว่าการเป็นช่างแต่งหน้าเริ่มต้นเลยนะคะ พี่กอญ่าแนะนำให้เรียนนะคะ เรียนแต่งหน้ามืออาชีพนะคะ ก็จะมีหลายๆโรงเรียนเลยนะคะ ที่เปิดสอนเรียนแต่งหน้ามืออาชีพ เป็นคอร์สประกอบอาชีพนะคะ จะมีคอร์สตั้งแต่แต่งหน้าพื้นฐาน เริ่มตั้งแต่การลงรองพื้นเลยทีเดียวว่าช่างเนี่ยจะเลือกสีรองพื้นยังไงให้เข้ากับสีผิวลูกค้านะคะ แล้วก็เรื่องการแก้ไขปัญหาบนใบหน้า รอยสีรอยแดง รอยฝ้ารอยกระ จุดด่างดำต่างๆ หรือคนที่มีรูปหน้าเหลี่ยม ต้องทำยังไง ปกปิดยังไง เพิ่มจุดตรงไหนที่จะทำให้หน้าลูกค้าเราเด่นขึ้นมา การใช้แปรง แปรงเนี่ยแต่งหน้ามีเยอะมาก มีหลายขนาดมาก นะคะ บางทีแบบกางของออกมาลูกค้าตกใจค่ะ อุ๊ย พี่แปรงเยอะจังเลยค่ะ พี่ใช้หมดเหรอ เอาจริงๆคือใช้หมดนะคะ คือมันแล้วแต่ลักษณะของพื้นที่บนใบหน้าที่เราใช้โรงเรียนจะสอนหมด พี่กอญ่าแนะนำเลยว่าให้เรียนแต่งหน้าพื้นฐาน มันเป็นการแต่งหน้าพื้นฐานขั้นต้นของช่างแต่งหน้าที่จะต้องรู้นะคะ ชื่อโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวพี่กอญ่าขึ้นตามด้านล่างนะคะ เดี๋ยวพี่กอญ่าให้ข้อมูลทางด้านล่างนะคะ ลองกดดูได้เลย พี่กอญ่าจะบอกว่าการเรียนเนี่ยมันมีประโยชน์ มันช่วยเราทำงานออกมาดี และเราจะมีพื้นฐานในการต่อยอด เป็นการบอกปากต่อปาก จากลูกค้า ถ้าเรามีประสบการณ์หรือมีพื้นฐานที่ดี ลูกค้ารู้ได้ค่ะ จากผลงานของเรา บางคนถามว่า เอ๊ะ ไม่ต้องเรียนก็ได้นี่ เสียเวลานะคะ คือเปลืองเงินนะคะ งบน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วพี่กอญ่าบอกว่าการเรียนเนี่ยมันใช้เวลาเต็มที่เนี่ย แล้วแต่โรงเรียนอย่างที่บอกนะคะ บางโรงเรียน 2 วัน บางโรงเรียน 4 วัน ซึ่งมันเป็นความคุ้มค่ามากในการจ่ายนะคะ ถ้าคุณต้องการจะประกอบอาชีพนี้จริงๆนะคะ บางคนบอกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้ เรียนจาก YouTube ก็ได้นะคะ YouTube ก็มีบอกมีสอน อย่างที่พี่กอญ่าเกริ่นไปตั้งแต่แรก YouTube บอกเราไม่หมด ลองฝึกแต่งตาม YouTube ดู มันก็เหมือนกันแหละนะคะ ทำตามไปเรื่อยๆ แล้วจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะ ในการทำไปเรื่อยๆ เราเสียเวลาและเสียโอกาสแค่ไหนคะ ในการลองทำไปเรื่อยๆ ตาม YouTube พี่กอญ่าว่าเรียนทีเดียวจบ 4 วันจบ คุณสามารถเป็นช่างแต่งหน้าได้ ข้อ 3 การสร้างโซเชียลค่ะ ตอนนี้การสร้างเพจ การสร้าง Instagram ที่จะเป็นการโปรโมทผลงานของเรานะคะ เมื่อเราเรียนเสร็จเนี่ย เรารีบสร้างเลยค่ะ รีบสร้างเพจ รีบสร้าง Instagram เลย สิ่งนี้อะค่ะ เป็นเรื่องจำเป็นนะคะ ที่ช่างจะต้องมีโซเชียลทุกคนรู้อยู่แล้ว พี่กอญ่าไม่ต้องบอก โซเชียลเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นการโปรโมทผลงานของเรา เราทำงานเสร็จ เราถ่ายรูป เราโปรโมท ให้ลูกค้าเห็นผลงานของเราจากสื่อต่างๆ พวกนี้มันเป็นสื่อฟรีอยู่แล้วค่ะ แค่เราขยันทำ ขยันฝึก แล้วก็ขยันโพสต์นะคะ ขายงาน ลูกค้าจะได้เข้ามาเห็นผลงานของเรา ข้อ 4 นะคะ เครื่องสำอาง ช่างมือใหม่จะต้องมีเครื่องสำอาง เครื่องสำอางที่จะต้องมีก็เอาเป็นเครื่องสำอางที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ เริ่มแรกเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีราคาที่สูงมากก็ได้ เราเป็นช่างมือใหม่ เราลองฝึกดูก่อน ไม่ต้องมีราคาสูงมากนะคะ เพราะเครื่องสำอางแต่ละชิ้นเนี่ย เคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย มันจะมีราคาค่อนข้างสูง อย่างเช่นรองพื้นเนี่ย ราคาก็อยู่ที่ 1,500 2,000 เลย ถ้าเราเริ่มต้นเนี่ย เราเริ่มต้นเลือกโรงเรียนที่เขามีเครื่องสำอางให้ใช้ หรือว่าพร้อมเครื่องสำอางพร้อมแปรงมาเลย นะคะ เราจะได้ประหยัดต้นทุนไป เริ่มตัวที่จำเป็นก่อน อย่างเช่น รองพื้นเนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้ว เราต้องมีคอนซีลเลอร์ แปรงเราก็ต้องใช้นะคะ อยู่แล้ว ช่างทุกคนต้องมีแปรงอยู่แล้ว ค่อยๆซื้อ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆสะสมนะคะ เราค่อยๆฝึก ค่อยๆเก็บเงิน ค่อยๆซื้อ เริ่มต้นจากพื้นฐานก่อนเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใช้เคาน์เตอร์แบรนด์อย่างที่พี่กอญ่าบอกก็ได้ อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์ที่เรา ใช้ในการเรียนที่ทางโรงเรียนจัดชุดมาให้หรือแถมมาให้ นะคะ ในคอร์สเราก็ใช้ได้ทั้งหมด ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ ซื้อเดือนละชิ้นก็ได้ สักวันหนึ่งเราก็จะมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นอกจากเครื่องสำอางแล้วเนี่ย อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ ไฟแต่งหน้านะคะ หรือที่ทุกคนรู้จักว่า ring light พี่กอญ่าเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นช่างก็มีค่ะ เพราะใช้แต่งหน้าตัวเองถูกไหมคะ อุปกรณ์ ring light ต้องมี เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราเนี่ยค่ะ เห็น makeup หรือการแต่งหน้าเราเนี่ยชัดเจนขึ้น ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 5 การฝึกแต่งหน้า เมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเนี่ย เราคิดที่จะทำอาชีพนี้อย่างจริงจังแล้วเนี่ย พี่ก็อยากขอให้ทุกคนเนี่ยฝึกฝน ฝึกฝน เพราะรายละเอียดหรือการเรียนแต่งหน้าเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะคะ ตั้งแต่การรองพื้นการใช้คอนซีลเลอร์ปกปิด สีไหนใช้ปกปิดสีอะไร คือมันละเอียดมาก คือคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ยจะงง และถ้าไม่ทำการปฏิบัติหรือฝึกฝนเนี่ยมันจะลืม เมื่อเราตั้งใจแล้วเนี่ยเรารีบเลยนะคะ รีบลงมือทำเลย แนะนำเลย ได้วิชาร้อนๆมาเนี่ยเราต้องรีบเลย ลองหาแบบ หาคนที่บ้าน หาเพื่อน หาพี่น้อง คุณแม่มาแต่งหน้า มาลองดูค่ะ มาแต่งดู เอาแบบถ้าเป็นคนที่มีปัญหาผิวเยอะๆเนี่ย พี่กอญ่าแนะนำเลย คือดีมาก หาแบบที่มีปัญหาผิว เช่นมีรอยสิว รอยแดง รอยฝ้ารอยกระ จุดด่างดำอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราฝึกฝนได้ดี ถ้าใช้เป็นแบบที่ผิวหน้าดีอยู่แล้ว อย่างพี่กอญ่า เอ๊ะ ใช่เหรอ อย่างพี่กอญ่า คือมันเป็นการแต่งหน้าที่ง่ายอะค่ะ คือคนผิวดีอะแต่งหน้าง่ายอยู่แล้ว ถ้าเราฝึกจากยาก แต่งหน้ายาก มีสิว มีรอย มีจุดด่างดำ หรือเชิญคุณแม่เลยค่ะ มาแต่งหน้า การแต่งหน้าผู้ใหญ่เนี่ย เป็นอะไรที่ยากมาก ฉะนั้นถ้าเราฝึกเยอะๆ รับรองค่ะ แต่งหน้าเจ้าสาว ยังไงก็สวย ยิ่งฝึก ยิ่งเก่ง ยิ่งทำ ยิ่งเยอะประสบการณ์ เมื่อเราฝึกแล้วเนี่ย ข้อ 6 เราต้องอัปเดต เราต้องถ่ายรูปผลงานของเรา ถ่ายลงอัปเดตใน Facebook หรือใน Instagram ที่เราสร้างมา แน่นอนผลงานครั้งแรกเนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยถูกตาถูกใจเรา แต่ใครจะรู้ล่ะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ย จะต้องมีลูกค้าเข้ามาแน่นอน เพราะอะไรคะ เพราะการอัปเดตโซเชียล โซเชียล Facebook Instagram เนี่ยมันเป็นการบอกทั่วโลกไปเลยค่ะว่าตอนนี้เราเริ่มมาจับอาชีพนี้เราเดินสายมาทำอาชีพนี้แล้วนะทุกคนรู้เพื่อนรู้เราใส่ไปเลยค่ะใส่ไปโพสต์ไปให้เขาจำได้สักวันหนึ่งถ้าเขามีงานหรือเขาต้องการช่างแต่งหน้าหรือมีเพื่อนมาถามหาว่าเธอรู้จักช่างแต่งหน้าไหมแน่นอนรับรองเลยพี่กอย่ามั่นใจว่าเพื่อนใน Facebook หรือในโซเชียลของเรา ต้องคิดถึงเราก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะแนะนำคนอื่นถูกไหม เขาต้องแนะนำเราก่อนให้คนที่ต้องการใช้ช่างแต่งหน้า ฉะนั้นเราจะได้ลูกค้าจากการลงงานถ่ายรูปลงผลงานเป่าประกาศหรือบอกประกาศในโซเชียลของเราที่เรามีทุกสื่อ Facebook Instagram TikTok ก็ได้ค่ะ TikTok ตอนนี้ก็ขายได้นะคะลงไปเลยค่ะลงให้โลกรู้ลงให้เพื่อนรู้ไปเลยค่ะข้อ 7 การ keep connection ในคลาสเรียนแต่งหน้าของเราไงคะเรียนแต่งหน้าประกอบอาชีพเนี่ยจะมีเพื่อนของเราเนี่ยที่อยากเป็นช่างมาเรียนด้วย keep connection หลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยขอเบอร์ติดต่อสร้างกลุ่ม LINE สร้างกลุ่มเอาไว้คุยกันนะคะไว้ส่งงานกันไว้แนะนำไว้ปรึกษากันขอเบอร์กันไว้ค่ะไม่เสียหายใช่ไหมคะเราร่วมเดินไปด้วยกันใครท้อก็ให้กำลังใจกันใครมีปัญหาไปเจอปัญหาหน้าลูกค้ามาเป็นยังไง เราก็ปรึกษากันช่วยกันแก้ไข แล้วบางโรงเรียนเนี่ยมีกลุ่มปิดซึ่งเป็นกลุ่มปิดของโรงเรียนจะรวบรวม นักเรียนทุกรุ่นมารวมอยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีรุ่นพี่เนี่ยค่ะเราก็ keep connection ในกลุ่มนี้ ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรเราเป็นช่างแต่งหน้ามือใหม่เราเจอปัญหาอะไรพบปัญหาอะไรนะคะ หรือการเตรียมตัวขอดูผิวหน้าลูกค้าก่อนก็ได้ช่างมือใหม่อะค่ะพี่กอย่าแนะนำเลยนะคะว่าถ้าเรารับงานมาแล้วเนี่ยให้ขอดูผิวหน้าของลูกค้าก่อนนะคะให้ลูกค้าถ่ายรูปหน้ามาเลยขอดูผิวหน้าหน่อยค่ะรบกวนถ่ายรูปหน้าตรงให้ดูหน่อยค่ะ ทีนี้เนี่ย เราจะได้ทำการบ้านว่าเราจะต้องเตรียมอะไรลูกค้ามีปัญหาผิวยังไงถ้าเราเป็นช่างมือใหม่นะคะในกลุ่มปิดของโรงเรียนที่เราเรียนเนี่ยค่ะเราเข้าไปโพสต์ไปถามรุ่นพี่ได้เลยการเรียน แต่งหน้าพี่กอย่าจะบอกว่ามันดีตรงนี้จริงๆนะคะมันมีรุ่นพี่รุ่นน้องมีการถามมีการตั้งคำถามมีการปรึกษากันในกลุ่มแบบนี้จริงๆนะคะพี่กอย่ามีประสบการณ์แล้วพี่กอย่าอยู่ในกลุ่มนั้นคนที่ทำงานมาแบบว่าประสบการณ์มากๆเนี่ยค่ะเขาก็จะ1 2 3 4เลยนะต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคือข้อมูลแน่นตึบจริงๆข้อที่8นะคะ การทำงานของช่างแต่งหน้าเนี่ยไม่เป็นเวลาค่ะทุกคนรู้นะคะ รับปริญญาเนี่ยบางที่รายงานตัวตี 5 คิดดูว่าช่างต้องตื่นกี่โมง ออกจากบ้านกี่โมงนะคะ เจ้าสาวบางคนเลิกพิธีจีน พิธียกน้ำชานะคะ เลิกยกน้ำชาพี่กอญ่าเคยเจอตี 4นะคะ ช่างแต่งหน้าตื่นทำงานกี่โมงคะ บางคนไม่ได้นอนนะคะ เราต้องยอมรับว่าต้องทำงานไม่เป็นเวลา แต่คือมันเป็นเวลาที่มีความสุขมาก คือจริงๆแบบว่าเดินทางไปทำงานแบบว่า ฉันขับรถสบายมากค่ะ คือไม่ต้องรถติดอะไรใดๆเลย ขับไปขับกลับ อ้าว ถึงบ้านนอนทุกคนเพิ่งออกไปทำงานนะใช่ไหมคะ เราไม่ต้องเจอปัญหารถติด ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ช่างแต่งหน้าที่ทำงานเยอะๆ หรือมีประสบการณ์จะชอบมากกับการทำงานเช้าค่ะ ข้อ 9 อย่าท้อ ไม่ว่าเจอปัญหาอะไร พี่กอญ่าแนะนำว่า อย่าท้อ อย่าล้มเลิก ช่างแต่งหน้ามืออาชีพ ต้องผ่านจุดนี้อยู่แล้วนะคะ ไม่รู้ให้ถามจากผู้รู้ อย่าท้อ อย่าคิดเองนะคะ ทุกคนหรือรุ่นพี่ที่เรารู้จักพร้อมที่จะบอกข้อมูล ยิ่งถาม ยิ่งรู้ ยิ่งถาม ยิ่งได้นะคะ เราเป็นช่างมือใหม่ ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องอายในการถาม ข้อที่ 10 เปิดใจ รับฟังคำติชม จากครู หรือผู้มีประสบการณ์รุ่นพี่ของเรานะคะ เพื่อนร่วมงาน เปิดใจเพื่อปรับแก้ไขในจุดบกพร่องของเรา บางครั้งเนี่ย ช่างแต่งหน้ามือใหม่ อาจจะมองไม่เห็นจุดที่ผู้มีประสบการณ์หรือคุณครูมองเห็นจุดบกพร่องตรงไหนที่สามารถแก้ไขได้ จุดไหนที่เราควรเพิ่ม จุดไหนที่เราควรลดนะคะ คนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยจะมองออก รับค่ะ รับอย่างเดียว รับฟังอย่างเดียว แล้วก็มาปรับแก้ไขนะคะ ลองปรับแก้ไขดู พี่กอญ่าเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพที่มีประสบการณ์ ยิ่งฟังยิ่งได้อย่างที่บอกเลยนะข้อสุดท้ายสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์แล้ว หรือทำงานมาสักระยะหนึ่ง อยากจะเพิ่มเติม หรือเราได้ไปเสพช่างแต่งหน้าที่เป็นครูเป็นอาจารย์ หรือช่างแต่งหน้าที่มีประสบการณ์ในวงการมากมายเลย ช่างแต่งหน้าชื่อดัง เราชอบผลงาน เราอยากรู้เทคนิคในการแต่งหน้าของคุณครู หรือช่างแต่งหน้าชื่อดังเหล่านั้น บางท่านมีการเปิดสอน หากเราชอบสไตล์นั้น สไตล์ไหน สไตล์หวาน สไตล์สายฝอ มันจะมีหลายหลายสไตล์นะคะ แล้วแต่ครูนะคะ แล้วแต่สไตล์ของช่างแต่งหน้าที่มีประสบการณ์แต่ละคน เลือกค่ะ ลองเลือกดูว่าเราชอบสายไหน แล้วลองไปเรียนสายนั้น ไปเรียนในแนวทางที่เราชอบนะคะ ไปเรียนเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้รู้เทคนิคของช่างแต่งหน้าของครูนะคะ การเรียนแต่งหน้า upskill เป็นการต่อยอดนะคะ เป็นการต่อยอดการแต่งหน้าเราให้พัฒนาขึ้น ด้วยการนำเทคนิคของช่างแต่งหน้ามืออาชีพ หรือช่างแต่งหน้าที่มีประสบการณ์มากๆเนี่ยเอามาใช้ว่าเขาแต่งหน้ายังไง อุ้ยทำไมแบบคิ้วนี่เส้นฟุ้ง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 เป็นเส้นเลยอะทำยังไงดีอะทำไมเราทำเราก็ทำไม่ได้อะทำแล้วก็ยังเป็นปิงอยู่ ช่างแต่งหน้าระดับอาจารย์ หรือระดับช่างแต่งหน้าดังเนี่ยเขาจะมีเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน พี่กอญ่าย้ำว่าไม่เหมือนกันนะคะ เราชอบแบบไหนเราไปสายนั้นนะคะ หาตัวเองให้เจอก่อน หาตัวเองให้เจอแล้วเดินตามสายที่เราชอบไปสายนั้น พี่กอญ่าก็แนะนำมาถึงขั้นนี้ก็จะมีประมาณนี้ ช่างแต่งหน้ามือใหม่อย่าท้อนะคะ เดินตามเส้นทางที่เราอยากเป็น มีคนคอยช่วยเราอยู่แล้ว จากสังคมของช่างแต่งหน้า คือช่างแต่งหน้าเนี่ยรุ่นพี่หรือคนที่มีประสบการณ์อะไม่ใช่เขาห่วงวิชากันนะคะ คือจริงๆแล้วถ้ามีคำถามเนี่ย เขาสามารถบอกได้เท่าที่พี่กอญ่าเจออะค่ะ ไม่มีใครห่วงวิชาเลย ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้สายอาชีพที่ตัวเองอยากทำ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ก่อนไปพี่กอญ่าฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องราวอื่นๆ หรือการแชร์ประสบการณ์จากพี่กอญ่านะคะ ให้กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาด ครั้งต่อไปพี่กอญ่าจะมีอะไรมาคุย จะได้ไม่พลาดนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe นะคะ วันนี้พี่กอญ่าขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ